ในดึกสงัดใช่ไหมในดึกสงัดมีสายฝนโปรยปลาย ฉันเหยียดร่างกายจีทอดไปตามแสงเดือน A minor ในโสตประสาทสีแววเสียงฝนเป็นเพื่อน ย้ำเตือนถึงคืนวันที่ผ่านมาโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆนี้ A minor ในดึกสงัดมีสายฝนโปรยปลายแล้วก็ G ฉันเหยียดฉันเหยียดตรงเหยียดเนี่ยฉันเหยียดร่างกาย ไปตามแสงเดือนตรงคำว่าเดือน A minor ใช่ไหมทีนี้ในโสตประสาทในโสตตรงคำว่าโสตเลยตรงนี้ในโสตประสาทแววเสียงฝนเป็นเพื่อนไป A minor แววเสียงฝนเป็นเพื่อนย้ำเตือนอ่าตรงเนี้ย D minor ตรงคำว่าย้ำเตือนถึงคืนวันที่ผ่านมาเนี่ยลงพร้อมกับ E เลยตรงนี้ผ่านมา โอเคทีนี้ มันก็จะไปนี้โอ้ยหวนผมจะไม่บอกคอร์ดแล้วนะทีนี้โอ้ยหวน สำนวนครวญคลำ เนี่ย ลำนำของขลุ่ยไม้ไผ่ ล้อบรรเลงจากนิ้วที่พรมพลาย จากฝนที่โปรยปลายจากใจที่อาวรณ์ ถึงเธอโอเคมีแค่นี้ทีนี้มันก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมท่อนถัดไปแต่ว่าหมายถึงคอร์ดเหมือนเดิมก็คือ ถัดมาก็เสียงขลุ่ยคลื่นกลบลบสำเนียงรอบกายแสงจันทร์กระจายโอบพื้นดินเดียวกันปล่องภายพื้นนี้มีสืบสายสัมพันธ์เกิดแต่ก็ร่วมกันนานมาทีนี้ ผู้คนทุกชนทุกชั้น สัมพันธ์เหมือนขลุ่ยไม้ไผ่ มีแรงลมพลิ้วผ่านลำไม้ตรงนี้ มีแรงลมพลิ้วผ่านลำไม้มีลมจากแรงกายมีภัยจากก่อรวม มาร่วมกัน ทีนี้ มารวมกันมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง มารวมกันมารวมกัน อ่าทีนี้ มันจะมี แยกไปที่มันจะร้องตรงนี้ เป็นเสียงขลุ่ยเป็นเสียงขลุ่ยที่วีดวิวแทงใจเนี่ยเป็นเสียงขลุ่ยคำว่าขลุ่ยพอดีเลยเป็นเสียงขลุ่ยที่วีดวิวแทงใจ อ่าทีนี้ เป็นเสียงขลุ่ยที่คือกองตะโกนไกลอ่าเป็นเสียงขลุ่ยที่อยู่เหนือความตาย แล้วก็ความเหงาในดวงใจ อ่าความทุกข์ในเรือนกาย ความชั่วร้ายในตัวตน ความสับสนก็สาบสูญและมันก็ไปโซโล่นะผมจะไม่ซ้ำแล้วนะเรื่องคอร์ดนะ ค่อยไปไปย้อนดูกันเอาเองนะครับ